ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะโอ้ยหันให้หน่อยก็ได้มั้งเอออย่างนี้แหละ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะโอ้โห มาถึงก็ดับเลย อยู่ในเกม Backroom หรือเปล่านะ ซึ่งผมก็ได้ไปฟาร์มมาเมื่อกี้ ผมได้ไปฟาร์มปืน ปืนไฟนะฮะซึ่งคนก็จะรู้เนาะว่าว่าไฟมันทำให้แบคทีเรียเนี่ย มันทำให้ตัวแบคทีเรียเนี่ยเข้าตัวเราไม่ได้เนาะเชื้อโรคก็จะสูญสลายสิ้นถ้าเจอไฟนะคะ ผมก็เลยนึกได้นะคะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันกลัวไฟ มันมันเป็นไวรัสครับ อย่างเช่นไอ้ไอ้ตัวขี้ก้างที่มันไว้วิ่งไล่เราในห้องแบ็ครูมสีเหลืองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปให้ดูเลยไม่ต้องตัดฉากหรอก ตัดไม่เป็น นี่โอ้โหไม่ใช่ตัวนี้แหละคนละตัว ตัวไหนนะตัวไหน ขอฟาร์มของกัน เอ๊ะมันอยู่ไหน เอาเป็นว่าช่างมันก่อนแล้วกันมันมาเดี๋ยวค่อยหา ตอนนี้ก็เก็บของแล้วไปหา ไหนวะ เออแล้วก็เก็บมาให้ถึงหกสิบแล้วนะ แป๊บหนึ่งแป๊บนึง อะไร แทบจะกลืนน้ำลายตาม เอื้อ กำจัดไวรัสโอ้โหกินไฟเข้าไปเลยเหรอนี่อันนี้ก็ไฟเหมือนกัน เอาเซ เอาเซ เอาเซยิงแรงกว่าเยอะนี่ไงไอตัวนี้ไงไอตัวนี้ไงไอขี้ก้าสีดำ ไอขี้ก้าสีดำ นี่ไงไอขี้ก้าสีดำ ไอขี้ก้าสีดำเฮ้ย
ว่าไงครับคือกากสีดำ
ไวรัสขี้ก้าสีดำ มีสามตัวมันมีสามตัวมันมีสองตัวมันมีสามตัวเหี้ยมันมีสามตัวมันมีสามตัวมันมีสามตัว
ได้เงินแล้ว
อืมไม่ตามมาแล้ว
น้ำ โทรหาแม่ให้พี่นะคะกุญแจรถอยู่ไหนเดี๋ยวพี่จะเอารถมา
แม่อยู่ข้างบนเหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
ช่วยหมา โยโย่โว้โว้เว้ยเอ้ยเอ้ยคิดจะทำผมก็คิดดีๆก่อนแล้วกัน หมายถึงผมหรือว่าหมายถึงเขา หมายถึงผมนี่แหละ อือหืออือหืออือหือผมจะตายอยู่แล้วเออ ก็กลับไปเป็นสภาพนั้นอีกแก อ๋อ แล้วไม่ได้ตายจากเน็ตบอทไง ไอ้เชี่ยตัวอะไรวะเนี่ยไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอหูตัวยังหลอนแต่เคยเจอในไมน์คราฟอยู่ ถ้าลงมอดอะนะ เออนี่ อ้าวหายไปไหนอะ อ๋อ ใจหมด มันหายไปไหนแล้วเนี่ย เออ เอา ไวรัสก็ต้องกำจัดด้วยเดชร้อนๆ จัดเต็มจัดหนักไปเลยอืม รอบสองอืมรอบที่สาม อืมรอบนี้ใช้ลูกซองเออเฮ้ยลูกซองศักดิ์สิทธิ์ ลูกซองศักดิ์สิทธิ์ ลูกซองโคตรศักดิ์สิทธิ์ ยิงนัดเดียวแตก เหลือจะเชื่อ ล่อไว้ล่อไว้ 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 อ่า จะตายไวขนาดนี้ก็ไม่ออกกันซะหน่อย อืมฝากด้วยนะโอ้ ไม่น่าไม่น่าเลยไม่น่าเลย ไม่น่าลงเทปผู้ชายเฮ้ย โอเคก็ แค่เมื่อกี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าก็จะเป็นเครื่องยนต์สงครามหรือ War Engine นะฮะ คลิปหน้าก็จะเป็นเครื่องยนต์สงครามหรือ War Engine นะฮะ ทำลาย ไม่ถึงใช่ ไม่ถึง iPad เอ้ยไม่ถึงเรียกว่าโทรศัพท์ อย่าพูด เออแค่นั้นแหละ โอ้โหยยิงอัดปากมันเลยไหม เฮ้ยหันหันปากมานี่หันปากมานี่ อาปาก อ้าปาก บอกให้อ้าปาก จะไปไหน นี่ อ้าปากทีได้กินไฟรัวๆเฮ้ย เฮ้ย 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 นี่ โอ้โห นี่ อ้าปากทีได้กินไฟ อ้าปาก อ้าปากโอ้ยมันกินไฟจะตายเลย อ้าปาก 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 อ่ะอ่าให้ก็ผิดจังหวะ เกม เกมเมอร์สายฟรี สายฟรีตะโกนโหด บางกัวก็เก่ง หมายถึงใครอ่ะ ตรงนู้น ก็ถึงกัน ตุ๊ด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  กว่ามันจะตายนะฮะ แล้วก็จะอยู่ในห้องนี้ไปสักพักนะ